ไก่ปวีณาทองสุขนะคะได้เปิดเผยถึงวินาทีที่ได้เข้าเฝ้าและด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณก็พร้อมที่จะอุทิศตนในฐานะนักกีฬาของพระราชาเพื่อพัฒนาวงการกีฬาของประเทศไทยค่ะ ร้อยเอกหญิงปวีณาทองสุขนักกีฬายกน้ำหนักเหรียญทองโอลิมปิกคนที่สองของประเทศไทยปัจจุบันรับราชการตำแหน่งนักพัฒนาการกีฬาปฏิบัติการกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นนักกีฬาอีกคนที่ได้รับพระราชทานวโรกาสให้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระมหาปรมินทร์
เดิมเนี่ยก็เป็นทหารแต่ก็พี่ก็ย้าย โอนย้าย
ขออภัยค่ะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหลังจากที่คว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ปี สองพันสี่ ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซโดยกล่าวว่าได้เข้าเฝ้าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตของตนเอง
วันหนึ่งเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วได้ เข้าเฝ้าท่านแล้วก็ได้ใกล้ชิดท่านท่านได้มอบเหรียญที่ระลึกให้ได้มอบหนังสือเกี่ยวกับพระมหาชนกให้เงี้ยเรารู้สึกแล้วก็ท่านก็ได้ตรัสกับเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เออเป็นเป็นอะไรที่เมื่อเมื่อไหร่ที่หลับตาเราก็ยังนึกภาพนั้นได้ชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะท่านก็พูดเหมือนแบบว่า คือเราเป็นตัวแทนของนักกีฬาเขาร่วมการแข่งขันกีฬา แต่ในอนาคตถ้าเราจะรักษาแชมป์อ่ะอันเนี้ยจะยากยิ่งกว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ท่านได้บอกก็คือในเรื่องของอนาคตถ้าเรายังเดินสายในเรื่องของกีฬาต่อไปเนี่ยการรักษาแชมป์มันยากเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของความเพียรความพยายามความความมุมานะที่จะทำยังไงให้เราสามารถที่จะเป็นแชมป์ได้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งท่านก็เปรียบเทียบให้เหมือนกับถ้าเราจะมีความเพียรก็ให้มีความเพียรเหมือนพระมหาชนกก็ยัง
ซึ่งในปัจจุบันนอกจากรับราชการแล้วร้อยเอกปวีณาทองสุขยังทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินกีฬายกน้ำหนักและมีหน้าที่คอยดูแลโครงการต่างๆที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยงานโดยได้อุทิศชีวิตนี้เพื่อพัฒนาวงการกีฬาของประเทศไทย
จริงๆจังๆแต่ว่าเท่า พอเรา
ในฐานะนักกีฬาของพระราชา
ได้อ่านได้อะไรเราก็รู้สึก เฮ้ยมันก็เป็นโครงการที่ดีนะ แล้วถ้าเราสุขภาพ